วาย เมื่อกี้มันไม่ทีเมื่อกี้มันเห็นหน้า ชัดเกิน ไม่ได้ ให้ท่านผู้ชมดู อุ้ยกลัว ชิกลัว กลัวกลัว สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอ้าว เทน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  เฮ้ยรีโมทเปิดเอง เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเอา ไปไหนเนี่ยเอา เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ย อะไรของมันวะ ผมพยายามจะหาชิปตัวเองนะ ไม่ใช่ยาชุมา บ้า โอ้ย ชิปผมอยู่ไหนวะเนี่ยผม อยู่ไหนชิปผมอยู่ไหนชิปผมอยู่ไหน ชิป ชิป ไม่เอาเว้ยนี่ไงนี่ไง ไปที่ช่องมันเลยเหี้ย เดี๋ยวนะไอ้เชี่ยเอ้ยอ๋อไอ้สัตว์การติดตามเอ้ยแม่ย้อย <laughs> กู พี่ตู่อ๋อไอ้สัตว์กูรู้ละอ๋อ การติดตามด้วยว่า คิดว่าช่องกูมาอยู่ตรงนี้ แล้วทำไมต้องตามหารูป เอ๊ะฮะ แทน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  แทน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 หวังว่าจะไม่เห็นเนี่ย คลิปไหนเห็นเนี่ยกูขอ แทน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 ห้ามโดนรถชนเหรอ ทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยจบคลิป โอ้ยโหดเกิน ทำเหมือนนนดีซีโร่เลยใครที่ไม่รู้ก็ไม่รู้ เฮียชีวิตทำไม มันต้องมีอันไหนที่มัน ต้องตุยดีตุยเย่อ่ะ อันนี้ใช่ป่ะ แล้วก็โทนใช่ป่ะถูกใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่ดูนะ แทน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  ไอ้เหี้ยแล้วก็จบคลิปแบบโง่ๆแค่นั้นเอง จะเป็นยังไงให้เหม็น ผู้ที่ได้19โอ้ ว้า คลิปก็เยอะเกิน คลิปก็เยอะเกินไปไหม แทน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 โอเคนะ โอ้โห กูไม่ดูแล้ว กูยังจะ react ตัวคลิปตัวเองอีก อะไรของมึงวะเนี่ย โอ้โห มึงหากันใหญ่เลยเนาะมึงอ้าวไอสัตว์ โอ้โหหากันใหญ่เนาะ อ้าว แล้วไปกดอะไร เอ้า อะไรวะเนี่ย มันจะหาอะไร อะไรของมัน โอ้ย What the fuck did what to get Mama for fifi happy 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 What you pick up fight money มึงเลื่อนได้แล้วมึงเลื่อนได้แล้วกูกลัวไอ้ชิ้นกู อีบ้าโชว์นิ้วกลาง
What the fuck
อีบ้า
Oh shit เข้ามา อยู่
สาวอนิเมะกากควาย
ไอเดียดี ที่ไม่ได้50รายการในปี 2020 อนิเมะกากแฮนเมด
อะไรของมันนะ การเห็นมันกาดเห็นเน็กตรงไหนมันกาดตรงไหนมันน่าจะกันนิ้วกลาง
2000
เออเฮียกูพูดถูกไหม
ก็เลยขอมีไอเดียเพิ่มเติมเกี่ยวกับ สาวอนิเมะกาก
เอาส้นตีนไปมึงเอาส้นตีนกูไป
นี่เขาทำคลิปนี้เหรอ ไอสัตว์ถอดหน้ากาก ทุกคน
จะเรียกทำไม
ที่เราเห็นสกีบี้อ่ะ เขาอ่ะจะถอดหัวใช่ไหม เขา
เอ
สามารถถอดหัวได้
อใช่
แต่ไม่ใช่แบบนี้นะฮะแต่ไม่ใช่แบบคลิปนี้ถอดหน้ากาก
อะไร ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ใช่คลิปเนี้ย
มึงก็ไม่ต้องตัดแต่
อะไรอ่ะโอ
แล้วกูก็จะบล็อก
้ขี้งกว่ะอะไรของมันวะ
ที่เราเลย เอ๊ะ สงสัยว่ะ ผมคิดมานานแล้ว
ใส่อะไรอีก
คิดมานานแล้วอ่ะ ถามว่าผมคิดเลยไอ้ถอดหน้ากากเนี่ยผมคิดมานานแล้วนะฮะ
เอาแล้ว
มันมาแล้ว
โอ้ มันมาอะไรอีก โอ้ เอาแล้วทำไมต้องตาม
โอ้ มากันใหญ่เลยนะมึง
เอาทำไมอ่ะไอ้จี
ถามว่าผมคิด เรื่องอะไรนะเรื่องก็คือการ
อ้าวไม่เกี่ยวอะไร
นี่นะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึง
อะไรวะเนี่ย
เรื่องอะไรวะ
ดู
กูอยากเปิดดู
<laughs>
กูจะถามข้อมูล
สรุป react ตัวเองใช่ป่ะ react ตัวเองแล้วตัวเอง
ถามว่า โอ้สปริงเกอร์ให้โหลด
react คลิป นี้อีบ้าเอ้ย
โอ้
โอ้โห
มันเป็นอย่างนี้
เชี่ยเอ้ย แล้วผู้ชมยังค้นหาผู้ชมยังค้นหาแล้วมึงจะ แล้วมึงจะจกใจไปบ้านคนอื่นหรือไงฮะ
ผมชอบอยากได้ อะไรวะแม่เอ้ย
<laughs> กดมั่วกดมั่วขำ
แปี
ทุกที ร้องเพลงไงอีกบ้าเอ้ย
ค่อยรอดู ว่ามันมีอะไร
หวังว่าจะไม่เห็นหน้าผมนะคะ
มันมีความลับอะไร
มันไม่มีอะไร เหี้ย มันไปกดทำไมวะ แล้วไปกดทำไมวะ
ปิดเปิดตอนนั้นหัวหน้าการ เกาะ แม่
อะไรอ่ะ โอ้
ไก่
แอบคำแอบคำอยู่นะเนี่ย เอออะไรอีก โอ้ โอ้ ถ้าเปิดมาเจอไอ้ครอบครัว ไอ้ครอบครัวกู โทรศัพท์หล่นแน่ ว่าถึงกับอึ้งเลยทีเดียว โอ้โห กดไปไหนเนี่ย กดทำไมอ่ะ โอ้ยังไม่ดูเลย ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้ พวกแตก ไม่ใช่ ไม่ใช่พวกแตกไอ้เหี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะคะ ไปกดนะฮะ